สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับ สุผมทีมงานอีสานรวมมิตรนะครับผมวันนี้มารีวิว เอ่ออีหยังก่อนครับนี่
เสียงแหลม
เสียง
เสียงแหลมของคันนี้
เสียงแหลมครับ
เสียงแหลมนะครับของ คานินะครับผมร้อยร้อยหกสิบวัตต์นะครับผม
รหัส
รหัสเพิ่นกะ สี่สิบห้า เค เอ
ขีดยี่สิบสอง
ขีดยี่สิบสองนะครับผม นี่นะครับผม
ตูดนะครับเมฆตูดนะครับ
นี่ตูดมันครับ ตูดตูดตูด
ปากมันท่านมา
นี่ครับ
นี่นะครับผม นักอีดีครับพี่น้อง <laughs>
แบบเกี่ยวครับ
หมุนใส่เลยครับพี่น้อง
ปากปากท่านไม้ครับ
ต่อ
สั่งก้นมาก่อนนะครับผม
ต่อแต่นี้ว่าดังเหรอ โอ้ยปากดังก็เก่านะเราตะวันหนักสิบวันดังไก่
ดัง
นี่นะครับแบบท่านแกะเพิ่นแพ็คของมาดีครับพี่น้อง
เพราะว่าต้องมีวอยข้างในเนี่ย นี่นะเพราะว่านี่
เออสุดสุดครับ
มันมีวอยมีอย่างข้างในเนาะ
อืม
แพ็คของได้
สองตัว
ได้ดีครับครับผม สั่งมาจากด้านไหนครับนี่
โอ้ย ผม เกิดบ่รู้หรอกครับ
จากลาซาล่านะครับผม
สั่งมาจาก Shopee
บอก จากซาลาซ่านะครับ
นี่นะครับผมตอนท่านแกะกับประมาณนี้นะครับผม แพ็คได้ดีได้งามครับครับผม ข้างในยังแพ็คอีกนะครับพี่น้อง
แถมซีนะครับ แถมซีตัวหนึ่งครับสองตัว
ครับแกะออกมากอะ
สามซีสามจุดสาม นะครับซี
ขานบ่เพื่ออย่าง
ซีซีครับสามจุดสาม
เบอร์มัน เอิ้นสามสามยังก็ไม่คั่วคืออย่างแบบป่ะ
อันนี้เป็นของแถมข้าเจ้านะครับ
นี่ครับ นี่นะครับ
แถมมาอัน
ใส่แดม
อันละอันนะครับผม <laughs> อันละอันนะ
ดอกละอัน
ดอกละอันเนี่ย
ยังกล้องบอกคุณเลย
ซี
พี่นี่ดีนี่ตัวนี้ทั้งแกะ นี่กล้องมันบอก
แพ็ค แพ็คได้ดีครับครับผม สวยงาม
น้ำหนักประมาณ
โลสองโล
โลกว่า โลสาม
ซื้อมันตัวจากบาทครับเนี่ย
สอง โลสองโลได้นี่
ตัวจากบาท
เอ่อตัวละ
ตูดละ
ตูดละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ บ่รวมค่าส่ง
ส่งฟรีครับสำหรับผู้ใดมีขุด
ลาซาด้านะครับผม
สองตูด หนึ่งพัน สองร้อยสามสิบเจ็ดบาท
มันผลักกัน <laughs> มันผลักกันวะ
นะครับ เขาจะมาอัปเดตตอน
ตอน ปากมาบ่มือปากมันมา
นี่
เออเขาจะมาใส่ตู้ให้เบิ่งนะครับ
เอาไปเบิ้งตู้ให้พี่น้องเขาเบิ้งตู้กันนะเป็นยังไง
อู้มันดูดกัน
เดี๋ยวตัวนี้ออกเสียใช้ตัวนี้นะความหมาย
ย้ายเท่าข่อยไปยืมเพิ่นแล้วข่อยบ่กล้าเอา เทียละพันเทียละห้าร้อยมีก็แทน บ่มีแต่ว่าบ่มีว่าบ่แทนเทียได้ข่อยแทนบ่ ข่อย น้ำแม่มาให้แทน
<coughs> เอาตัวใดออก
นี่นะครับเขาสิเอามาใส่แทนตัวนี้นะครับ
ก็
แต่แค่ตัวนี้
ตัวเสียงแหลมบ่
นั่นครับเอาสั่งปากปากมันมาครับ ปากทรมาครับตอนนี้
พอคุ้มบ่
ตอนนี้ได้แต่ก้นมันนะครับ จังใดเขาก็สิ มือของมาครบแล้วครับเขาจังสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งนะครับ
ตอนนี้ก็ได้แต่ก้นมาแม่นบ่ครับผม
ตอนนี้ก็ ครับรอปากอยู่ครับ จังใดก็สิอัปเดตอีกเทื่อนะครับ
แต่สำหรับราคารวมก็สองพันเท่าไหร่ก็พันสองเท่าไหร่ก็
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด
พัน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับสองสองก้น
นี่นี่แอมแอมตัวแรกนี่
แอมตัวแรง อันนี้เป็นตู้นั่งชิวนะครับผมอันนี้อันนี้เป็นตู้ออกงานนะครับผม เพิ่นกระแพ็คของมาดีมางามอยู่ครับผม
ยังไงก็สิ
จากลาซาด้านะครับผม
เกลียว หนึ่งห้อง
รุ่นหยังก็
สรุป
ทาคาเนะวะ
คานี้ครับ ที
ผมผมอ่านภาษาอังกฤษบอกเด้อจะบอกให้
นี่นะครับ
K A N E
C สี่สิบห้า
รหัส ที่
เค เอขีดสองสองนะครับ
N K ขีดสองสอง
ใต้ต้นสุพอยนั่นน่ะมันเป็นของไฟได้เฮ็ดอยู่ประมาณ
ครับผม
รหัสที่ สี่สิบห้า K A ขีดยี่สิบสองครับ
อ่า
ที่ให้เขาได้เฮ็ดที่ให้ให้กัน
จังไดก็ ติดตามตอนต่อไปนะครับ
เดียวสามหมื่น
เอาสิมาใส่ให้เบิ่งนะครับ
จำโอ้ยจำเบิดสามหมื่น
แล้วซีเข้าไปใส่
มันแดนนำกัน
ซีอยู่ใส่วะ
หลายที่
ซีในกล่องตัวหนึ่ง
ไม่เรื่องมาใส่
นี่เป็นของแถมนะครับพี่น้อง
จำสามหมื่น
เออ นะครับแถบซีมานะครับ
แถมให้
เขาแถมให้มาใส่นะครับใครไม่อยากใส่กะเซเลตเบิร์กไปเวอร์ชันนะไม่อยากใส่ยังกะ
ยังมีเงินใน
ถิ่มรถ
ซื้อที่เขาจำสามหมื่น
นี่ครับ
นี่ครับ
ก้นละโตนะครับผม
ได้ดีอยากกินได้ละเนี่ย
ตูด นะ
ดีบ่ดีเป็นของเขาก็เป็นขาย
สิ เดี๋ยวถ้าเบิ้งนะครับแอมมาใหม่ครับเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ้งครับแอมของอาทิตย์นะครับสองพัน
แล้วมัน บ่มีรถแกในใจให้
สั่งมาจากร้านแสงจันทร์ซาวนะครับ
ขายเมียซะบ่หล่น
บ่มีค่าส่งบ่
แสงจันทร์ซาวสตูดิโอ
ส่งฟรีบ่
อำเภอหนองกรุงศรีส่งฟรี
นะครับใครสนใจก็
คัน คันไผคันไผโอนเพิ่นส่งให้ฟรีเด้คันไผอั่นยืมเงินปลายทางเพิ่น
สองตัวเนาะ
บริษัทเขาเอาค่าส่ง บริษัทส่งอะ มาจากเสียงวะ บด
อันนี้นะครับผมสนใจติดต่อโอ้ยบ่แม่น <laughs> สนใจ นี่ก็ Lazada นะครับผมใครอยากได้อยากอันนั้นก็ว่าคันว่าอันเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนอัปเดตได้นะครับผมคัน
ปากมา
มื้อใดปากมันมาก็จั่งสิใส่อัปเดตให้เบิ่งนะครับผม ไป เอ่อเมื่อตัดออกนี่เด้อ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผมเฮ็ดคลิป ก็สิเห็นพวกเราไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ ทีมงาน นอนเช้ามันก็ฝึกงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมฝึกงานเสร็จ กำลังที่จบแล้วนะครับผมวิไลนะครับผมปวสปีสามนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับผมขอบคุณครับ